เอ้าทำไมไปทะลุ <laughs> ข่อยบอกปาดดูหลานข่อยซ่อนข่อยอุ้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 ยวิ่งตามเลยดีกว่าวิ่งตามเลยดีกว่า
ทางนี้ลูกมาทางนี้รถมาแล้วรถจอดอยู่ตรงนี้
โอ้ยเจ้าอย่าสวัสดีค่ะ
มิน
จ้ะไปลูกไป โอ้ยอังกินข้าวกินข้าว
ไป ไป
โอ้โห ไปลูกไปมินน้อยยังไม่ปิดเทอมยังค่ะปิด
วันที่14
นู่นปิด14นู่น นะ ปิด14เด้อมินน้อยนี่ ไปไปไปนี่แหละค่ะ โอ้ย เดี๋ยวปิดเทอมไปอยู่กับเบ้อ้วนเลย
เอาอีกเอาอีกโอ้
โอ
เก่งเก่งเก่ง้
ยหิวข้าวหิวข้าวกินข้าวกิน้ข้าว
โอ ห้าคำไปเลย
โอ้กินข้าว อุ้ยเก่งมากเลยเก่งมากเลย
เก่งมากเลย
เออรถมาแล้วรถมาแล้ว
ทั้งวิ่ง
<laughs>
ทั้งวิ่งทั้งกิน เก่งจังเลยหาที่ไหนไม่ได้แล้วดู
เดี๋ยวนี้ไม่งอแงแล้วนะ วิ่งขึ้นรถป๋อเลยเดี๋ยวนี้ ผู้ใหญ่ก็วิ่งจนหอบเลยพี่น้อง <laughs> เอาไปแล้ว สวัสดีค่ะพบกันตอนเย็น วันนี้อากาศดี บ๊ายบายลูก ตั้งใจเรียนนะคะจะได้เป็นนายเจ้าคนนายคนลูก ไป
เอามาแม่จูงมา
เออ อ่ะนี่ค่ะก็ช่วยกันดูแลนะคะช่วยกันดูแลบางทีแม่เขาก็ดูบางทีสวก็ดูค่ะนะคะเป็นบางช่วงบางเวลา นะคะไม่ได้ดูทุกครั้งนะคะไม่ได้ดูทุกวันไม่ได้ดูตลอดเวลานะคะก็เป็นบางช่วงบางเวลาที่เราร่วมด้วยช่วยกันเนาะนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กโตนะคะจะอยู่ที่นี่นะคะ สวัสดี FC ช่องแอนแฟมิลี่นะคะทุกคน ฝนตกยามเช้านะคะกำลังว่าจะไปทำความสะอาดโดม นะคะเพราะวันนี้เวรอยู่โดมนะคะวันนี้วันศุกร์ นะวันนี้วันศุกร์เนาะนะคะเดี๋ยวไปทำความสะอาด ที่โดมก่อน นะไปเดี๋ยว ไปไปไปทันอยู่ทันอยู่ เร็วเร็วเร็ว โอ้เราจะไปที่โดมก่อน ไปทำความสะอาดที่โดมก่อนนะคะ ไปไปไป แหม โอ้รถมอไซค์ใครก็เจอรถมอไซค์ใคร มอไซค์ใครเนี่ย เราเจอมอไซค์ปริศนาจอดอะไรตรงนี้ มอไซค์ปริศนาของใคร ใครมาใครมา ใครมา ฮึบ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 อ๋อสวัสดีค่ะ อ้าวย่าชีมาทำความสะอาดให้คอยบ่
ทำความสะอาด
ว้าย
ใบไม้มันเต็ม
โอ้ย เราก็อุตส่าห์รีบมา
เกือบพันเนาะ
<laughs> โอ้วันนี้มีของไหว้เต็มเลยพี่น้อง
วันเกิดวันคล้ายวันเกิดคุณแม่สาคร้
โอ
ตอนเย็นก็มีเลี้ยง
โอ้มีเลี้ยง นะ
จ้ะ
สวัสดีคุณนิตยาสวัสดีค่ะ สวัสดี FC
เอาถุงดำมาเก็บมามันเป็นตะทิ้ง
อันนี้เดี๋ยวย่าเอาไปครัวใช่ไหม
เออป้าแถวบ้านก็เอาไปไม่เก็บถุงดำมานะเก็บขยะที่มันเป็นตะทิ้งตะทิ้ง
ของใครของใคร
ขวดน้ำขวดอะไร เอาทิ้งเลย
เดี๋ยวค่อยกวาดเดี๋ยวค่อยกวาดเก็บ วันนี้บรรยากาศดีฝนตก
ฝนตกเลยวันนี้
บรรยากาศดีมากเลยวันนี้
แม่สิพาจะไปเบิ่งงานถ้ายังไม่ไกล
ฝนตกวันนี้
ถ้าไกลแล้วเพิ่นเลย
ไปรถทัวร์แต่ที่จะไปนะ
รถตู้ได้เพิ่นก็มีโครงการเพิ่นเหมาเฮ้อ รถตู้มารับ7:30เพิ่นว่า เพิ่นสิไปแต่2 โมงพุ่นละเอาไว้
กันหน่อยเท่านั้น แล้วจะมันมีทานเลยบ่
มันเพิ่มมา7 โมง
แล้วมันสายกับเสียสามกับตอนนี้ก็ว่าอยู่
7 โมงแล้วเขาก็เมื่อไป
ไปสาม
แล้วถ้าโตแล้วแล้วก็เข้าไปแล้ว ก็จังย่านหมู่ท่าเฮา แล้วเราละหาย
สวัสดีจ้าน้องนิด
สวัสดีค่ะ
วันนี้โอ้โหวันนี้มาแต่เช้าเลยมีอะไรเนาะวันนี้ มีอะไรเซอร์ไพรส์อะ
อ๋อไม่ได้เซอร์ไพรส์
ทำไมมีของไหว้ของไหว้เยอะจังเลยเอา บอกหน่อยสิบอกหน่อยสิวันนี้วันอะไรคะ
อ๋อวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่สาครนะคะนี่ก็เลยมา ขอพรปู่นะคะให้คุณแม่นะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ
จัดผลไม้ เพราะว่านี่รีบจะไปอบรมนะคะ โครงการแม่เพื่อ แผ่นดิน
อ๋อจ้ะ
นี่ก็เลยมาแต่เช้านะคะ
อันนี้ไหว้เสร็จแล้วเหรอคะ
มีของนิดว่า <laughs> ของนิดเสร็จแล้วนะคะ
อ๋อ
อันนี้ไว้ให้ลุงไหว้นะคะ
อ๋อไว้ให้ลุงไหว้
ค่ะก็จัดให้ลุงไหว้นะคะ เพื่อ
ค่ะ
ให้เป็นเกียรติแก่แม่สาครเนี่ยค่ะ เพราะว่า
อืม
ตอนแรกก็จะไหว้พร้อมกันแต่ว่าติดภารกิจนะคะ นี่ก็ขออนุญาต ไหว้ก่อนแล้วก็จะไปนะคะ เพราะว่ามีงานแล้วก็อันนี้นี่ก็
จ้ะ ค่ะ
กับย่าก็จัดไว้ให้คุณลุงนะคะ
อ๋อ
จัดไว้ให้คุณลุงค่ะ
จ้ะๆวันคล้ายวันเกิดคุณแม่สาคร
ค่ะ
โอ้ Happy Birthday คุณแม่สาครสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
นะคะโอเคค่ะไป เออไป อืม ฝนตกนะคะ FC ฝนตก นะคะนี่ค่ะก็มีข้าวต้มมัดนะคะที่ป้าไทยบ้านมัด นี่นะคะก็สั่งป้าไทยบ้านเมื่อวานเนาะนี่เนาะ
ค่ะ
อืม อ่ะเดี๋ยวเราต้องเอารถไฟ
นี่จะจัดให้คุณแม่สาครนะคะ ก็ไหว้พระพรหมแล้วก็ไหว้ที่หอพระนะคะ
จ้าเออ เออ
แล้วก็นี่ก็ไหว้ขอพรองค์ปู่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ นี่ก็ขอตัวนะคะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก่อนไปก็จะพา
เออ
FC ไปชม
ฝนจะตกแล้วเดี๋ยวคุณลูกนะคะจะทำความสะอาดก่อนนะคะจ้ะ
เอารถ
ก่อน
อันนั้นกระบอก
ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม คาดการณ์ว่าวันนี้ฝนจะตกอีกแล้วครับท่าน เดี๋ยวเราต้องกวาดตรงนี้ กวาดตรงนี้ก่อน เมื่อคืนลุงมาไม่เจอใครเลย อย่าเจ๊
เออมันก็ห้ามฝนตกเนาะมันไปนอนแล้ว
โอ้ย ที่ว่ามีอะไรบอกนะเดี๋ยวไปซื้อข้าวไปบ่ายก่อนเลยบอกว่า จ้าเออพอสักพักหนึ่งขึ้นไปถึงอาบน้ำกินยาอะไรนะฟ้าทลายโจรหลับเลย
ไม่ได้ไลฟ์สด ไลฟ์ไม่เยอะแล้วแบบนี้
ทำความสะอาดก่อนนะคะ FC
เข้าห้องน้ำกูด้วยนะ
<laughs>
ได้เรียนแค่
เออไปส่องมาถึงวันที่10
ย่าง ไม่ได้อันนั้นส่งเพื่อเจ๊จ้า มันมีเขาได้อยู่เขาก็ยังส่งเขาไปได้แล้วของเขา คุณว่าเอาไปส่ง ที่เราไปเอาช่องมาช่อง แรกนะ เมื่อแรง แล้ว
อ๋อมีนัดมีนัดโอเคไปไป ดาดามีนัดมาหน้ามีนัดนะคะจ้ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวกองมากวาดบริเวณตรงนี้ กวาดใบไม้ก่อน
ย้ายไปนี่เป็น500เนาะ ถ้ามีเงินค้าก็ไม่ไหว
อืม
มาขอพรปู่แล้วล่ะเดินทางตลอดปลอดภัยวันนี้ไม่มีอุปสรรค
แม่นแม่นแม่น
จ้า
กวาดบริเวณแถบนี้โอ้ฝนตกค่ะ FC ฝนตกเช้านี้นะวันนี้ แอนมาอยู่ที่โดมนะคะ วันนี้นะคะ ไม่ได้ไปไหนเด้อพี่น้อง จ้ะก็มาช่วยทำความสะอาดบริเวณแถวนี้แหละ นะ อยู่เวรทุกครั้งก็ทำความสะอาดนะคะ จากคุณยา ก็วันนี้คลิปอาจจะเมาะๆแมะๆเด้อ FC ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพียงใจทองเธอได้ไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ